สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สงครามหมอลำ ชวินดีใจมากที่ได้เจอพิมพ์ดาวอีกครั้ง สายตาที่เขามองเธอดูเปลี่ยนไป ราวกับเป็นคนที่โหยหาคนรักที่จากกันไปนานแสนนาน ชวินบอกกับพิมพ์ดาวไปว่า คุณอย่าหนีผมไปเลยนะ ผมคิดถึงคุณนะ พิมพ์ดาว เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ผมขอโทษคุณจริงๆนะพิมพ์ ชวินพูดไปพร้อมกับเดินเข้าไปจับมือพิมพ์ดาว ขอร้องพิมพ์ดาว พิมพ์ดาวที่ได้ฟังคำขอโทษจากชวิน เธอก็ส่ายหัว เหมือนกับบอกให้รู้ว่ามันสายเกินไปแล้ว เพราะตอนนี้มันบ่ายโมงแล้ว เราไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรอก พิมพ์ดาวจึงตัดพ้อให้ชวินกลับไปซะ พร้อมทั้งขอให้ชวินเซ็นใบหย่าให้เธอสักที ขอให้เราจบกันด้วยดี เพราะตอนนี้เธอเปิดวงหมอลำสำเร็จแล้ว จึงไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งนั้น ความรู้สึกที่มีให้ชวินเป็นแค่ความสงสาร เธอยอมให้อภัยชวินทั้งหมด แต่ไม่ขอกลับไปคบกับเขาอีก เธอต้องการเดินหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ตามความฝันของตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าชวินจะไม่ยอมไปง่ายๆ พิมพ์ดาวรู้สึกหนักใจจนแทบไม่อยากมองหน้าชวินอีกแล้ว ทำให้พิรชาต้องเข้ามาช่วยพิมพ์ดาว ขอร้องให้ชวินกลับไปก่อน เพราะพิมพ์ดาวต้องขึ้นไปทำหน้าที่ร้องเพลงต่อ อย่ามาทำให้วงของเราเสียหายไปอีกเลย เพราะวันนี้เป็นงานเปิดวงเพื่อเปิดตัวซิงเกิลใหม่ของวงหมอลำอีสานนครศิลป์ ไอดินพยายามช่วยพูดเกลี้ยกล่อมให้ชวินยอมกลับไป ส่วนวายุกับแอนนาที่ออกไปตามหาชวินที่วงหมอลำอีสานนครศิลป์ วายุกับแอนนาได้มีโอกาสขึ้นร้องเพลงร่วมกันกับวงหมอลำอีสานนครศิลป์เพื่อแสดงความยินดีกับพิมพ์ดาวที่ได้เปิดตัวซิงเกิลใหม่ในงานเปิดตัวหมอลำอีสานนครศิลป์นี้ด้วย และดีใจกับคำนางที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงในวงอีกด้วย แอนนากับวายุก็ร่วมแสดงความยินดีกับพิมพ์ดาว พิรชา และเฮียหน่อย ที่วงอีสานนครศิลป์เจริญรุ่งเรือง มีคนให้การสนับสนุนนับหมื่นนับแสน เป็นความสำเร็จที่อลังการยิ่งใหญ่มากๆ ซึ่งวายุกับแอนนาที่ได้เจอกับชวินก็ต่างช่วยกันพาตัวชวินกลับไปที่บ้าน ส่วนพระแพงที่กลัวว่าจะเสียชวินไป และกลัวว่าชวินจะรู้ความจริงทั้งหมด เธอจึงคิดจะทำอะไรบางอย่าง พระแพงจึงเอาหุ่นตุ๊กตาที่มีรูปใบหน้าของชวินขึ้นมาบอกไปว่า ของฉันมันยังไม่เสื่อมง่ายๆหรอก จากนั้นเธอก็ท่องคาถาไปว่า กาเมเยมา กาเมเยมา รักกูหลงกู รักกูหลงกู ท่องวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น เพราะหวังว่าชวินจะยอมกลับมาหาเธอ และต้องตกอยู่ใต้อำนาจของเธอตามเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง วันต่อมาชวินยังคงหาทางกลับไปตามง้อขอคืนดีกับพิมพ์ดาวให้ได้โดยบุกไปยังบ้านพักของวงหมอลำอีสานนครศิลป์ชวินเข้าไปจับมือพิมพ์ดาวและบอกกับพิมพ์ดาวไปว่า กลับมาอยู่กับผมเถอะนะผมจะสร้างวงของเราด้วยกัน จะทำให้วงของเราดีขึ้นไงและผมจะเลิกกับพระแพงผมจะเลิกยุ่งกับผู้หญิงทุกคนผมจะไม่ทำอีกแล้วนะผมเข็ดแล้วพิมพ์ดาวคุณเชื่อผมนะ พิมพ์ดาวที่ได้ฟังก็นิ่งไปไม่ยอมสบสายตาชวินเพราะกลัวว่าจะใจอ่อนจึงบอกไปว่าเรื่องราวของเรามันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วต่างคนต่างอยู่จะดีกว่านะคุณชวินพร้อมทั้งพิมพ์ดาวขอหย่ากับชวินด้วยดีพิมพ์ดาวรู้ดีว่าชวินเป็นพ่อของไอดินและพิมพ์ใจเองก็เป็นรักแรกของชวินอีกด้วยพิมพ์ดาวคงไม่กลับไปเริ่มต้นใหม่กับชวินอีกแล้วเพราะหัวใจของเธอในตอนนี้กำลังจะเปิดโอกาสให้หนุ่มหล่ออย่างพิรชาเข้ามาดูแลหัวใจที่เคยบอบช้ำเพราะถูกชวินทรยศหักหลังมานับครั้งไม่ถ้วนกว่าจะมีวันนี้ได้เลือดตาแทบกระเด็นเลยทีเดียวแถมวงหมอลำของเธอกำลังไปได้ด้วยดีซะด้วยเพราะมีผู้สนับสนุนรายใหญ่อย่างเฮียหน่อยเข้ามาช่วยเหลือเป็นอย่างดีทำให้พิมพ์ดาวได้กลับมาลืมตาอ้าปากได้อีกครั้ง ชวินที่ขอคืนดีกับพิมพ์ดาวไม่สำเร็จก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่พิมพ์ดาวไม่มีใจเหลือให้เขาอีกแล้วซึ่งในตอนนั้นพระแพงที่ดูว่าชวินมาตามง้อคืนดีกับพิมพ์ดาวเธอก็แค้นจึงบุกมาตามชวินกลับคืนโดยมีมิกกี้และบิวจิตตามมาด้วยเพื่อช่วยกันพาตัวชวินกลับไปหาพระแพงให้ได้ หลังจากที่ชวินแอบหนีออกจากโรงพยาบาลพระแพงจึงบุกมาที่บ้านของพิมพ์ดาวเพราะสงสัยว่าชวินอาจจะมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่แต่พิมพ์ดาวก็บอกไปว่า คุณชวินไม่ได้อยู่ที่นี่ ไหนบอกว่าคุณชวินรักเธอ แล้วเธอไม่รู้หรอกเหรอว่าเขาอยู่ที่ไหน ไหนบอกว่าเป็นผัวเมียกันแค่นี้ก็ไม่รู้ พระแพงที่ได้ฟังก็หงุดหงิดใจมากพยายามจะบุกเข้าไปในบ้านเพื่อจะหาตัวพี่ชวินให้ได้จนสุดท้ายก็ได้เจอตัวชวินจึงให้มิกกี้กับบิวจิตช่วยกันพาตัวชวินกลับไปด้วยกัน ชวินที่โดนขี้ผึ้งมหาเสน่ห์ของพระแพงซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกรอบทำให้ชวินยอมกลับไปอยู่กับพระแพงอีกครั้งต่อมาพระแพงก็พาชวินมาเยี่ยมพ่อศักดาที่โรงพยาบาลที่รอการผ่าตัดสมองหลังจากผ่าตัดสมองเรียบร้อยแล้วศักดาก็พยายามบอกความจริงกับชวินว่าพระแพงน่ะมันคือน้ำฝนลูกสาวของคมกริตอดีตหุ้นส่วนในวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา พระแพงต้องการเข้ามาฮุบวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ดูเหมือนว่าชวินที่ถูกพระแพงครอบงำก็ยังคงไม่เชื่อคำพูดของพ่ออยู่ดีพิมดาวเข้ามาเยี่ยมศักดาที่โรงพยาบาลด้วยจนได้เจอกับชวินและพระแพงแต่การเจอกันครั้งนี้ชวินกลับไม่ใยดีพิมดาวเหมือนเมื่อคราวก่อนแต่ยังพยายามต่อว่าพิมดาวที่เปิดวงหมอลำแข่งกับเขาไม่ว่ายังไงเขาก็จะไม่ยอมหย่ากับพิมดาวเด็ดขาดซึ่งพิมดาวรู้ดีว่าชวินคงถูกพระแพงทำเสน่ห์คุณไสยเข้าอีกแล้วพิมดาวจึงพยายามจะไม่อยากต่อปากต่อคำกับชวินพร้อมทั้งขอให้ชวินเซ็นใบหย่าให้กับเธอด้วยพร้อมกับเงินสดสี่ล้าน ทัดจัดการกับวายุเสี้ยนหนามคนสำคัญที่คอยเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้พระแพงขึ้นเป็นผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการบุกจับตัววายุเพื่อกำจัดไปให้พ้นทางแอนนากับป้องที่รู้ว่าวายุถูกจับตัวไปจึงต่างช่วยกันพาตำรวจบุกไปช่วยวายุ เมื่อวายุฟื้นขึ้นมาก็หาจังหวะคิดจะหนีเอาตัวรอดทัดคิดจะฆ่าวายุจึงชักปืนขึ้นมาเตรียมจะยิงวายุแต่วายุกับฮุดสู้เข้าไปแย่งปืนใช้กำลังยื้อยุดฉุดกระชากกันจนเกิดการต่อสู้กันอย่างรุนแรงจนสุดท้ายทัดก็ถูกตำรวจจับตัวกุมตัวเอาไว้และต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุกจนได้ ไอดินที่เห็นชวินถูกพระแพงทำเสน่ห์คุณไสยใส่พ่อของเขาอีกรอบก็รู้สึกสงสารและเห็นใจชวินมากจึงตัดสินใจพาชวินหนีไปอยู่บ้านกับพิมพ์ใจโดยขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันสองพ่อลูก เพื่อไม่ให้พระแพงตามมารังควานได้อีกพิมพ์ใจได้เจอกับชวินก็รู้สึกสงสารเพราะรู้ว่าชวินโดนทำเสน่ห์มาจากพระแพงแม้พิมพ์ใจจะเจ็บปวดกับชวินที่เคยทำร้ายจิตใจเธอแต่ก็ไม่ใจดำพอที่จะไม่ดูแลชวินที่กำลังหนีร้อนและพึ่งเย็นแบบนี้เธอก็เลยให้ชวินเข้าไปอาบน้ำเย็นให้เย็นใจไปก่อนพิมพ์ใจกับไอดินจึงคอยช่วยกันดูแลและทำอาหารให้กับชวินได้กินจนชวินเริ่มมองไอดินเปลี่ยนไปและย้อนนึกถึงคำพูดของไอดินที่เคยบอกกับเขาตอนที่ไอดินไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลเหมือนจะบอกเป็นนัยๆให้เขารู้ว่าไอดินเป็นลูกของเขาระหว่างที่อยู่ด้วยกันชวินแอบได้ยินไอดินคุยกับพิมพ์ใจจนได้รู้ความจริงแล้วว่าเขาเป็นพ่อแท้ๆของไอดินนั่นเองชวินพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวตอนที่พิมพ์ใจหนีออกมาหลังจากที่รู้ว่าพิมพ์ดาวกำลังจะแต่งงานกับเขาโดยที่เขาไม่รู้ว่าตอนนั้นพิมพ์ใจหนีออกมาทั้งๆที่กำลังตั้งท้องลูกของเขาอยู่ พิรชาที่เห็นชวินอาการดีขึ้นจากการโดนคุณไสยมนต์ดำแถมยังเดินหน้าง้อขอคืนดีกับพิมพ์ดาวทำให้พิรชาที่กำลังสานสัมพันธ์กับพิมพ์ดาวรู้สึกกังวลใจและเพื่อความชัดเจนเขาจึงตัดสินใจขอเคลียร์ใจกับพิมพ์ดาวแบบตรงๆตรงไปตรงมาว่าพิมพ์ดาวน่ะรู้สึกอย่างไรกับเขากันแน่พิมพ์ดาวจึงบอกความในใจไปว่าที่ผ่านมาคุณพีเปรียบเสมือนผู้มีพระคุณกับเธอที่เข้ามาคอยช่วยเหลือเธอในยามยากเธอนับถือในน้ำใจของคุณพีมากที่คอยดูแลสนับสนุนเธอมาตลอดพร้อมทั้งดีใจและขอบคุณที่คุณพีรู้สึกดีกับเธอทั้งยังพยายามอธิบายไปว่าเรื่องระหว่างเธอกับคุณชวินมันไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วเพราะชวินมีลูกกับพิมพ์ใจเมียคนแรกของชวินก็คือไอดินคือลูกชายของชวินนั่นเอง เธอยินดีและดีใจกับพิมพ์ใจและไอดิน ทั้งสองคนก็เป็นคนดีด้วยพิมพ์ใจน่ะเลี้ยงลูกมาได้อย่างดีเธออยากเห็นเพื่อนรักที่เคยเสียสละเพื่อเธอมาแล้วมีความสุขบ้าง เมื่อแอนนากับวายุมีหลักฐานเอาผิดพระแพงให้ดิ้นไม่หลุดแอนนาจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้พระแพงยอมมอบตัวกับตำรวจ เธอหวังว่าการกระทำเช่นนี้จะทำให้พระแพงมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในอนาคตก่อนที่เรื่องราวจะแย่ไปกว่านี้จนแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแต่พระแพงกลับไม่ยอมจึงให้มิกกี้ช่วยพาเธอหนี หลังจากที่ชวินหายป่วยเขาก็ตัดสินใจเซ็นใบหย่ากับพิมพ์ดาวเพื่อปล่อยให้พิมพ์ดาวไปมีอนาคตที่ดีเพราะเขาในตอนนี้รู้แล้วว่าไอดินคือลูกชายของเขาและพิมพ์ใจคือเมียที่เขาเคยรักมากที่สุด ชวินได้กลับมาอยู่กับพิมพ์ใจและไอดินไอดินก็ยังคงเป็นนักแต่งเพลงและเป็นนักดนตรีให้กับวงหมอลำอีสานนครศิลป์ต่อไปทั้งยังได้สมหวังในความรักกับคำนางอีกด้วย พระแพงยังคงใช้คุณไสยมนต์ดำที่มีหวังจะกำจัดทุกคนแต่สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเองเพราะผีพายผีปอบที่พระแพงทำคุณไสยไว้กับคนอื่นย้อนกลับมาทำร้ายพระแพงเองเพราะพระแพงไม่เคยให้ข้าวให้ปลาผีพายผีปอบเลยสักครั้งไม่เหมือนกับตอนที่ผีพายผีปอบอยู่กับพ่อปู่พ่อปู่น่ะจะเลี้ยงผีพายผีปอบเป็นอย่างดีเวรกรรมตามสนองพระแพงเข้าเสียแล้วให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวพระแพงที่ถูกผีพายผีปอบเข้าสิงเล่นงานจนทำให้พระแพงสติแตกเหมือนคนบ้ามีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็นสุดท้ายพระแพงก็ถูกจับเข้าคุกชดใช้กรรมที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้ ส่วนความรักของวายุกับแอนนาก็กลับมารักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่ทั้งคู่ต่างช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานามาด้วยกัน วายุตัดสินใจขอแอนนาแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ส่วนความรักของพิมดาวกับพิรชาก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของทั้งคู่ต่อไป แต่สิ่งที่ไม่ต้องพิสูจน์อีกแล้วก็คือการเป็นผู้บริหารของพิรชาที่ทำให้วงอีสานนครศิลป์เจริญก้าวหน้าไปไกลมากจนมีงานแสดงเข้ามาไม่ขาดสายซึ่งคำนางก็ได้เป็นนางเอกหมอลำของวงอีสานนครศิลป์ด้วยและทำให้วงอีสานนครศิลป์ของพิมดาวและพิรชามีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นและยังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอีสานมาจนถึงปัจจุบัน หากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ